ขยับจังหวะกันต่อครับกับฉันรักเพลงลูกทุ่งครับ เม็ดใครหลุดเนี่ย ไม่ใช่ขวางหูขวางตา มา เพราะรักในเพลงลูกทุ่งจะอยู่ในกรุงอยู่นาหรือป่าเขา จะอยู่ตึกสูงริมทางในทุกลมหนาว มีเสียงเพลงขับขานเบิกบานรื่นรมหรือว่าตรุมเศร้า เป็นท่วงทำนองที่คล้องจองใจเรา เป็นเรื่องราวที่คล้ายกับเราดังเงาบทเพลงคลายเหงาให้ชีวิตมีหวัง เด็ก ไทยทุกคนล้วนเคย ร้องเอ่ยบ้างสักครั้งนี่คือสำเนียงที่ทรงพลังเสียงเอื้อนที่เปรียบประดังจิตวิญญาณบ้านนา เป็นเสียงเพลงบอกรัก เป็นเสียงเพลงบอกคิดถึง เป็นเสียงของความซาบซึ้งที่ติดที่ตรึงหัวใจเรื่อยมา ส่งต่อไปบอกถึงความห่วงหาให้คนที่จากลา บ้านเกิดมาไกล เป็นเพลงที่ร้องร้องเมื่อไรมันใจอยู่ไกลกลิ่นดินกลิ่นฝนชื่นใจในทุกวันคืน ลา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  ชีวิตของคนลูกทุ่ง แม่เก็บผักบุ้งริมนาพ่อพาปืนลุงซ่อมรถไถพี่ชายขับรถกลางคืน มีเสียงเพลงอยู่ทุกคนปลุกคนสู้งานให้ลืมตาตื่นถึงแดดมันแรงหรือฟ้าจะร้องกลืนกลืน เหนื่อยหนักแค่ไหนถึงล้มแต่ยังยืนแทบจะหายกล้ำกลืนเมื่อยินเพลงยอกยาว บท เพลงที่เคียงข้างกัน ทุกคืนวันไม่เคยเหงาปลอบใจ เราได้คลายความเศร้าฉันฟังมาแต่วัยเยาว์ฉันรักเพลงลูกทุ่ง ลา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  เป็นเสียงเพลงบอกรัก เป็นเสียงเพลงบอกคิดถึง เป็นเสียงของความซาบซึ้ง ที่ติดที่ตรึงหัวใจเรื่อยมา ส่งต่อไปบอกถึงความห่วงหาให้คนที่จากลา บ้านเกิดมาไกล เป็นเพลงที่ร้องร้องเมื่อไรมันใจอยู่ไกลกินดินกินฝนชื่นใจในทุกวันคืน เป็นเพลงที่ร้องร้องเมื่อไรมันใจอยู่ไกลกินดินกินฝนชื่นใจ ฉันรักเพลงลูกทุ่ง ขอบคุณครับ อ่ะ แต่งกันให้เสร็จแล้ว ให้มันเสร็จสับ มา ให้มันเสร็จสับไป แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะแม่โบ เอาใหญ่ ขอบคุณครับ ขอบพระคุณนะครับ ใครมาดูครั้งแรกบ้างครับเนี่ยวันนี้ มาครั้งแรกเนาะ มุสา รับมงด้วย มงลงเหรอวันนี้ ครั้งแรกของวันนี้นะแม่นะมงลง คนเยอะวันนี้คนเยอะคนเยอะแม่คนเยอะ <laughs> ทำไม่ได้เหมือนงานปิดอ่ะ โอเคนะ เดินนางงามก่อนเดี๋ยวงานปิดเราค่อยว่ากัน นะเดี๋ยวตีลังกาโชว์ด้วยงานปิด อะไรนะครับ รักเด็กรักมาก แม่ดอกบัวแดงชุดหนึ่งครับถ้าลุกไม่ได้ก็ลำติดกับที่ได้ครับ นะแต่ไม่ต้องยกสูงเดี๋ยวบังเพื่อนข้างหลัง แม่ดอกบัวแดงจ้ะ เพราะมาก ยังไม่มา นั่นแหละใส่ได้เลย
สวัสดีบ้านนี้เมริอันนะครับงั้นก็ฝากติดตามคลิปด้วยนะครับ กดไลค์กด Subscribe ติดตามไปนานๆนะจ๊ะ